จะเป็นยังไงถ้าจับพนักงานอีเกียมาเป็นผู้เล่นในเกมแกะน้ำตาล จะมีพนักงานคนไหนสามารถรอดไปจากเราได้หรือไม่ มาเอาใจช่วยกันดีกว่าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วู้ฮู้คราวที่แล้วนะคะ น้องๆให้คอมเมนต์กับ map โกโกวาพี่ปางมาเยอะมากๆเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าเหมือนค่ะพี่ปางบางคนก็บอกว่าไม่เหมือนค่ะ ไม่เป็นไร วันนี้เรามาแก้ตัวกันนะคะ เพราะว่ามีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าให้พี่ปางสร้างนี่เลยตะดัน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 และคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าให้พี่ปางเนี่ยสร้างห้องแกะน้ำตาลเพิ่มนะเป็นห้องเล่นเกมนะ เสียดายเนาะเวลาเราสร้างแบบอะไรในอีเกียเนี่ยเราไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้ ถ้าเก็บเอาไว้ได้เนี่ยป่านนี้มันเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งแล้วนะทุกคนอ๋อพี่ปางสร้างมาเยอะมากจริงๆนะในอีเกีย แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะจับเป็นพนักงานนะทุกคนเราจะจับมาให้อยู่ในห้องเล่นเกมด้วยนะคะ ก็เราจะมาหาทำเลดีๆกันก่อนในการสร้างห้องแกะน้ำตาลของเรานะทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ปางก่อนที่จะไปดูกันเลยนะคะ เอาล่ะเอาประมาณตรงนี้แหละ เดี๋ยวเรามาเคลียร์พื้นที่กันก่อนนะทุกคน เราจะต้องลบของออกไปนะคะตึงๆทุกคนอาจจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะคะ เวลามันจะแบบว่าเยอะหน่อยนะเพราะพี่ปางปรับให้เป็นกลางวันไว้นานๆนะจะได้ไม่ต้องปรับเยอะๆนะคะ เราดูซิว่า ห้า ชั่วโมงมันจะเพียงพอไหมคราวที่แล้วพี่ปางสร้างไปเกือบหกชั่วโมง วันนี้ ห้า ชั่วโมงจะพอไหมนะ เราได้พื้นที่มาละโอเคเลย ซึ่งห้องนะคะมันจะเป็นห้องแบบว่าเป็นริ้วๆขาวฟ้า แล้วก็จะมีเป็นผนังขึ้นไปปิดทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะมีประตูประตูที่เป็นวงกลมสามเหลี่ยมดาวแล้วก็ร่มนะคะ ไม่รู้ว่าประตูร่มเราทำได้ไหมแต่ถ้าเป็นวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็ดาวเนี่ยอาจจะทำได้นะทุกคน ฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากการตีผนังห้องให้ได้ก่อนนะ อ่ะ ใหญ่มาก
A few moments later.
และนี่นะคะก็จะเป็นส่วนของห้อง Squid Game อีกหนึ่งห้องของเรานะ ผนังมันอาจจะยึกๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันมีการซ้อนทับกันอยู่บ้างนะคะ เราจะเปลี่ยนพื้นต่อ พื้นของเราเนี่ยเป็นพื้นทรายนะคะทุกคน ถ้าไปดูสังเกตดีๆนะ ในตัวของ Squid Game ในตอนที่แบบว่าเขาเล่นกันอะพื้นของเขาเนี่ยจะเป็นทรายเว้ยทุกคน มันเหมือนอะไรรู้ป้า มันเหมือนสนามเด็กเล่นขึ้นไปทุกที ในหนังอะเขาจะมีสไลเดอร์ที่เป็นสีเขียว เป็นสีเขียวแบบเขียวเข้มๆนะทุกคน เอาละค่ะ ตอนนี้จะเป็นส่วนของตัวสไลเดอร์ที่เราทำมานะคะทุกคน ให้มันมีสีสันหลากหลายเอาจริงๆเราอาจจะคิดเยอะไปนิดนึง เราไม่ต้องให้เหมือนเขามากก็ได้ <laughs> แต่เราทำไปแล้วค่ะ ด้วยการที่เราทำไปแล้วเราก็จะปล่อยไปนะคะ ทุกคน ไปเราไปต่อกันที่ตรงข้างๆนี้ค่ะ ฝั่งนี้เนี่ยมันจะต้องมีเป็นส่วนของสิ่งนี้เลยค่ะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชั้นเด็กเล่นเนาะ เป็นเหมือนของเล่นเด็กที่ตั้งขึ้นไปเป็นชั้นๆนะคะ ทุกคน เราก็อาจจะใช้เป็นตัวของบล็อกที่มีขอบนอก อันนี้เนี่ยพอที่จะเป็นบล็อกแบบนั้นได้เลยนะทุกคน มันจะเป็นบล็อกสำหรับการปีนป่ายเล่นนะคะ ฉะนั้นเราก็น่าจะใช้อันนี้ในการทำได้อยู่ อาจจะเป็นประมาณนี้ คือจริงๆอ่ะมันจะต้องไม่หนาขนาดนี้ทุกคน แต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะเอาเฟอร์นิเจอร์มาทำนะคะ อาจจะมีความหนาบ้าง บางบ้าง ก็ไม่เป็นไร มันอยู่ในอีเกีย อันนี้ก็จะเป็นบล็อกตัวตัวตัวปีนเล่นของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะทำให้เหมือนเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนสีเขาด้วยค่ะทุกคน เราจะปล่อยให้เขาเป็นสีนี้ไม่ได้ material ที่เราจะใช้นะคะ จะต้องเป็นพลาสติกด้วย ประมาณนี้เลยค่ะ พอมองจากที่ไกลๆก็สวย สวยพอตัว <laughs> ต้องเรียกว่าสวยพอตัวเลยนะ แล้วข้างบนนะคะ มันจะต้องมีเป็นเอ่ออีกด้วย จะต้องต่อขึ้นไปอีกเป็นบล็อกสีอื่นๆ เดี๋ยวขอทำเพิ่มอีกหน่อยมามันจะได้แบบว่าสมดุลกันมากกว่านี้ อีกนิดนึง เราจะไม่ปิดข้างหน้านะคะ เพราะว่าเราจะมีให้ทางเป็นทางขึ้นให้เหมือนเวลาเราปีนไอเสาอันเนี้ยเล่นนะทุกคน แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีค่ะ พี่ใช้เป็นสีแดงแบบแดงตุ่นแดงเลือดนะทุกคน ไม่ใช่แรงแบบ ไม่ใช่แดงแรงฤทธิ์อะ เพราะมันไม่เหมือนกับของเล่นไง อันนี้มันจะดูแบบคือคือกันกว่า ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เหมือนไหม พี่ว่าอันเนี้ยเหมือนมาก ดูดีเลย นี่เลยค่ะ พี่ปางคิดว่าถ้าเราใช้เป็นตัวนี้นะทุกคน ตัวของโดนัทเนี่ยมันอาจจะช่วยเราได้นะ เราลองขยายก่อน อ่ะ พี่ก็ได้แค่นี้แหละ มันยากจริง เราดู พี่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ การที่มันจะมีอะไรกลมๆแบบนี้มันไม่แย่ น่ารักพอตัวเลย หลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่มทำเป็นประตูค่ะ ประตูที่เป็นทางออกตรงข้างๆตรงนู้นแล้วนะ อันแรกนะพี่ปางจะใช้เป็นโดนัท ส่วนที่สองพี่ปางจะใช้เป็นตัวของพิซซ่านั่นเองค่ะ โดนัทเนี่ยมันเพียงพอที่จะขยายใหญ่ได้ทุกคนนี่ โอ้ย ถึงนะ เห็นปะ โดนัทมันยังพอที่จะขยายใหญ่ได้อยู่ แต่ตัวของพิซซ่าเราไม่สามารถที่จะขยายใหญ่ได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนสีน้องได้ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ที่มันเป็นส่วนของประตูอ่ะมันเลยจะได้อยู่ ก็จะมีวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็ร่มใช่ไหม แต่ว่าตัวของร่มอ่ะเราอาจจะทำไม่ได้ ฉะนั้นเราอาจจะมีแค่วงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็ดาวนะคะ ดูสิทุกคนมันได้เป็นความแบบสามมิติออกมาด้วยนะเห็นปะ มันดูดีนะทุกคน <laughs> ต่อไปก็จะเป็นรูปของดาวนะคะ พี่ปางก็จะใช้เหมือนเดิมทุกคน อุ้ยไม่เอาดีกว่า ดาวเดี๋ยวมีอีกหลายอย่างที่เราทำได้ เราอยากจะใช้อันนี้เลย อันนี้คือตัวชูโรงของเราเลย ชูโรงหรือชูรส ในรอย พี่ว่าเป็นได้ รอบเดียวมันต้องเป็นได้แน่ คือพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับการทำรูปดาวเท่าไหร่ แต่คิดว่าวันนี้มันดูมีทรงสุดละ ในการทำรูปดาวจริง <gasps> แล้วมันเหมือนมาก มันคือดาวเลย มันเป็นแบบ Squid Game สุดๆค่ะ มา หลังจากนั้นนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนสีน้องกันค่ะ ตัวของดาวจะเป็นสีอะไร สีเหลือง จริงๆมันต้องดาวข้างในตะปุ่งนะ แต่ไปไม่ได้อะสีเหลืองดาว โอเค ต่อไป สีแดง สีแดงจะเป็นของเอ่อสามเหลี่ยมและสีสุดท้าย โอ้ มันง่ายแล้วนะเนี่ย มันจะเสร็จแล้วนะ เอาจริงๆไปก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ มันจะเป็นสีเขียวที่แบบเป็นเขียววงกลมแบบนี้ เรียบร้อยสำหรับตรงกลาง แค่นี้ ดูดิ แค่นี้ก็เหมือนห้องเล่นเกมแล้วปะอ่ะ ถ้ามองแค่นี้เหมือนแล้วนะพี่ว่ามันโอเคมันใช่เลยเว้ย แต่เรายังต้องมีผู้คุมอยู่ค่ะ ผู้คุมเนี่ยเราจะทำเหมือนคราวที่แล้วเลยนะทุกคน แต่คราวที่แล้วไม่ได้บอกใช่ไหมว่าพี่ทำยังไง พี่ทำแบบนี้ทุกคนนี่ เราจะใช้เป็นตัวของพนักงานนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีของพนักงานนี่เลย เราจะไม่ให้พนักงานมีขานะทุกคน เพราะเดี๋ยวเราจะต่อขาเขาเองนะคะ นี่เราก็จะได้เป็นพนักงานแล้วนะคะ เป็นพนักงานอะไรอ่ะ เป็น เป็นคนที่เฝ้าเกมไง แล้วเราก็จะเอาปืนให้เขานะคะ ซึ่งในเนี้ยมันมีปืนด้วย แต่มันเป็นปืนปลอมนะทุกคน มันจะไม่ใช่ปืนจริง เราก็ใส่เข้าไปให้เขานะคะ แบบนี้ให้เขาถือไว้อย่างนี้เลย
A few moments later.
และนี่นะคะก็คือพนักงานที่เราได้ทำการรังสรรค์ขึ้นมานะทุกคนมีทั้งหมดสี่คนนะคะ ก็ให้เขายืนเฝ้าประมาณตรงนี้เลย และโซนของผู้เล่นของเราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ในส่วนของพนักงานที่เราจะนำมานะคะ ทุกคนพี่ปางก็จะขอใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวพนักงานที่นั่งอยู่ feel feel เหมือนกำลังเล่นเกมนะคะ เราก็จะเพิ่มขนาดนะคะ ให้เขาแบบมีไซส์ที่ใหญ่ <laughs> ใหญ่มาก ประมาณนี้ เป็นการจับพนักงานมานั่งเล่น แกะน้ำตาลใน map นี้ สุดท้ายค่ะ เป็นไฮไลท์ของด่านนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นตัวของน้ำตาลนะแค่จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีเขากันนะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลที่ไหม้เล็กน้อยนะคะ แต่ก็จะมีความแบบเหลืองสวย ว้าว คือเหมือน คือเหมือนเลย แล้วก็ลดขนาดเขาลงค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ เราก็จะวางไว้ที่มือของพวกเขาเลยค่ะ ให้พวกเขาเนี่ยได้เล่นเกมนี้นะคะ แกะให้ได้นะคะทุกคน ถ้าแกะไม่ได้เนี่ย คุณจะต้องไม่ผ่านแต่คุณจะตายนะคะ คุณตายจริงนะคะ ต้องใจเล่นนะคะ มีบางคนเนี่ยกัดแล้วนะคะทุกคน นี่อย่างเช่นคนนี้เป็นต้น เขาเลือกที่จะกัดด้วยหน้าที่ไม่มีฟันของเขานะคะทุกคน แล้วก็มีคนนี้เนี่ยพยายามอยู่ โอ้ฉันพยายามอยู่นะ ได้เลยจ้าสู้ๆนะ คนนี้ก็พยายามอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนนี้คือพยายามไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าน้ำตาลเขาแตกนะคะ เดี๋ยวพี่ปาต้องหาที่มันแบบเป็นนี่ค่ะน้ำตาลแตก เจอแล้วค่ะน้ำตาลแตกค่ะทุกคน น้ำตาลเขาแตกแล้วค่ะ โอ้ไม่นะ น้ำตาลคุณแตกเหรอเนี่ย คุณกำลังจะโดนฉึกๆนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าน้ำตาลแตกเขาเลยถืออยู่สองฝั่งแบบ oh it's broken นะคะทุกคน เออน่าสงสารน่าสงสารเขา เออเขากำลังจะตายทุกคนเขากำลังจะตาย เออสงสารอ่ะ โอ้ยเขาโดนแบบโดนแน่ๆคนนี้โดนแน่ๆอ่ะไปประมาณนี้สำหรับแมปเล่นน้ำตาลของเราในอีเกียเดี๋ยวพาชมเดี๋ยวพาชมเลยแกก่อนหน้านี้เดี๋ยวขอเสกพนักงานเพิ่มให้ก่อนให้มันดูแบบเหมือนมีคนกำลังเดินเล่นอยู่อ่ะเดี๋ยวพี่ปางขอตกแต่งเพิ่มอีกสักนิดนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จท้ายอันท้ายกันนะคะตอนเสร็จท้ายอันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
A few moments later.
เอาละค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแมปแกะน้ำตาลของพี่ปางนะวันนี้ก็สร้างแบบเล็กๆน้อยๆให้ชมกันนะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วเนี่ยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ปางกันก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยหนึ่งสองสามทะดานวู้ฮู้เหมือนนะเนี่ยขาดแค่ก้อนเมฆนิดหน่อยเองแต่ไม่เป็นไรพี่ว่าเหมือนละและรายละเอียดที่เก็บมาเพิ่มนะคะก็จะเป็นโซนของตรงนี้เลยค่ะมีรั้วเพิ่มเข้ามานิดๆหน่อยๆนะทุกคนเพราะว่าในหนังจริงๆเนี่ยเขามีรั้วด้วยเราจะขาดไม่ได้จริงๆค่ะมาเริ่มตรงอันแรกนะเป็นโซนของการปีนป่ายปีนป่ายเขาจะมีสามสีเหมือนในหนังเลยในหนังข้างล่างสุดจะเป็นสีเหลืองชั้นกลางจะเป็นสีเขียวชั้นบนสุดจะเป็นสีแดงนะคะแล้วต่อไป ต่อไปจะเป็นโซนของอันนี้เลยจริงๆอ่ะไอ้กลมๆอันนี้ในสนามเด็กเล่นของเขาเนี่ยจะเป็นกลมๆที่มีสามสีมีเขียวเหลืองแดงนะคะแล้วก็จะแบบเป็นกลมอันใหญ่ๆหน่อยแต่ว่าด้วยความที่ถ้าเกิดเราทำเป็นกลมเองเนี่ยมันไม่สวยนะทุกคนแล้วแบบ เราพยายามหลายรอบแล้วมันไม่สวยจริงๆเราก็เลยทำให้ออกมาเป็นรูปแบบนี้แทนนะคะแล้วก็จะมีคนเนี่ยกำลังนั่งเล่นแกะน้ำตาลอยู่คนพวกนี้แกะได้อยู่นะทุกคนมีคนที่แบบอุ้ยแอบเลียแอบเลียแกะได้แต่คนนี้แกะไม่ได้นะคะคนนี้แกะพลาดไปแล้วกำลังจะโดนจริงนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของสไลด์ดื้นสไลด์ดื้นเนี่ยก็มีในแมปจริงๆด้วยนะทุกคนตรงกลางมันเป็นเสาแดงของเขาแล้วก็เป็นตัวสไลด์ดื้นสีเขียวแล้วก็เป็นสีเหลืองผสมกันแบบนี้นะคะลงตัวมากค่ะไฮไลท์ก็คือตรงข้างหลังนี้นะคะทุกคนเป็นส่วนของวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็ดาวนะคะจริงๆต้องมีรูปร่มด้วยแต่ร่มมันทำยากมากก็เลยเอาไปแค่นี้แล้วกันพร้อมกับนี่เลยค่ะผู้คุมเกมมีสายสีดำมีชุดเกราะเล็กน้อยแล้วก็มีหน้ากากนะคะเป็นคลาสของกลมเป็นคลาสตัวกลมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงทุกคนว่ามันเหมือนไหมพี่ปางอะชอบนะชอบตรงนี้ความแบบแกะน้ำตาลพลาดหรือตรงนี้แกะน้ำตาลได้แกะได้อยู่อะไรแบบเนี้ยสำหรับน้องๆนะให้กี่คะแนนสำหรับแมปนี้นะคะสามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะแล้วใครนะคะอยากให้ฟังสร้างอย่างอื่นเพิ่มหรืออยากให้ไปเล่นแมปอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ปังคงต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อยากให้ทำอะไรอย่าลืมเม้นต์มานะอุ้ยฉันชอบอ่ะนี่สวยตัวนี้คือดีตัวนี้คือดี